แจ้งประชาสัมพันธ์นะจ๊ะ แจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังนักเรียน ที่อยู่ประจำโต๊ะหมายเลข 101 ถึง 200 นะครับ นักเรียนที่อยู่ประจำโต๊ะหมายเลข 101 นะหรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ101หมายความว่าโต๊ะนี้มาจากภาคอีสานนะครับโต๊ะที่ 101 นะ101นี่ไปจนถึง 200 นะครับให้อยู่ประจำโต๊ะและก็บริการเสิร์ฟน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งแขกผู้มีเกียรติเดินทางมาถึงงานอากาศร้อนๆนะเจอน้ำแข็งเย็นๆนะได้ฟังเสียงอันไพเราะหรือเปล่าก็ไม่ทราบของผู้ดำเนินรายการนะก็จัดการนะครับน้องๆนักเรียนดูเรื่องน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งน้ำที่อยู่บนโต๊ะนะน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำใสน้ำดำน้ำเหลืองน้ำเอามีสารพัดน้ำแต่น้ำกระท่อมไม่มี นะครับเราไม่ได้เสิร์ฟเพราะมีตำรวจอยู่ที่นี่ ขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงแล้วขอความกรุณานะครับทางกรรมการและก็ฝ่ายต้อนรับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆนักเรียนที่อยู่ประจำโต๊ะหมายเลข 001 ถึง 100 โต๊ะหมายเลข 1 ถึงโต๊ะหมายเลข 100 นะครับขอความกรุณาประจำยังโต๊ะนะครับประจำที่โต๊ะนะครับตรวจความเรียบร้อยนะน้ำขาดแก้วขาดน้ำแข็งขาดก็จัดการนะครับจัดการดำเนินการได้เลยนะครับ ก็สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมายังงานแล้วนะครับอันดับแรกขอความกรุณาให้ท่านลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนก่อนเป็นอันดับแรกลงทะเบียนเสร็จแล้วให้ท่านช่วยเก็บบัตรที่มุมด้านล่างขวานะครับฉีกเอาไว้นะครับจะมีรอยประอยู่นะครับให้ท่านเก็บบัตร ฉีกบัตรนั้นนะครับใส่ไว้ในกล่องแล้วก็บัตรใหญ่ก็เก็บ ประจำตัวเก็บติดตัวเอาไว้นะครับพกเอาไว้เพราะว่า ทันทีที่ทุกโต๊ะลงทะเบียนครบทั้ง200โต๊ะ 2,000 คนนะครับทางเราก็จะดำเนินการแจกของรางวัลนะครับใหญ่สุดเลยวันนี้นะครับรางวัลใหญ่สุดเลยบนเวทีนี้ชิ้นใหญ่ที่สุดเลยบนเวทีนี้ก็คือคนที่พูดอยู่นี่แหละครับใหญ่ที่สุด รองจากนั้นก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda Icon แถมหมวกกันน็อกให้ด้วย และก็ถัดไปก็มีพัดลมมีกรงนกมีเครื่องซักผ้ามีพัดลมมีโต๊ะเก้าอี้ สารพัดแจกให้หมดเลยถ้าท่านไม่ต้องการของรางวัลแจ้งความจำนงเดี๋ยวทางเราจะเก็บ ขอความกรุณานะครับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึงแล้วลงทะเบียนยังโต๊ะรับลงทะเบียนจะมีเจ้าหน้าที่ ประจำยังโต๊ะรับลงทะเบียนวันนี้มาสวยที่สุด นะที่ประจำโต๊ะลงทะเบียนสวยทุกคน คนที่มาสวยกว่า เจ้าหน้าที่ประจำโต๊ะรับลงทะเบียนเราจัดมาสวยที่สุดแล้ว แต่แขกผู้มีเกียรติที่มางานเราสวยกว่า ขอความกรุณานะครับขอความกรุณาและก็แจ้งประชาสัมพันธ์น้องๆนักเรียนที่ประจำยังโต๊ะนะครับทุกโต๊ะ นะครับทุกโต๊ะ ก็ขออภัยนะครับสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาอาจจะรบกวนท่านสักเล็กน้อยนะครับแต่ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับงานนี้เป็นงานกุศลงานของมัสยิดกลางประจำอำเภอจะนะ ขอเรียนเชิญนะครับและก็ขอความกรุณาทางเจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการนะครับคอยรับแขกนะครับนำแขกไปยังโต๊ะนะครับโต๊ะ ฝั่งซ้ายมือเวทีคือหมายเลข001ถึง100คือโต๊ะที่1ถึง100ฝั่งขวามือของเวทีคือโต๊ะหมายเลข101ถึง200นะครับจะมีเลขกำกับอยู่ที่โต๊ะทุกโต๊ะนะครับ น้ำแข็งนะครับประชาสัมพันธ์น้องๆที่อยู่ประจำโต๊ะน้ำแข็งนะครับน้ำแข็ง ยกได้แล้วนะครับเสิร์ฟได้แล้วน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งนะครับแขกผู้มีเกียรติเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับมาอากาศร้อนๆนะครับได้เจอกับน้ำแข็งเย็นๆนะครับทำให้ อารมณ์เย็นลงไปนะครับตามน้ำแข็ง ฝั่งซ้ายมือของเวทีนะครับโต๊ะหมายเลข001ถึง100โต๊ะหมายเลข1ถึง100อยู่ซ้ายมือเวทีนะครับ โต๊ะฝั่งขวามือเวทีคือโต๊ะลำดับที่101ถึง200ลำดับที่101ถึง200นะครับขอความกรุณาแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงยังงานแล้วนะครับ ถ้ามีข้อข้องใจใดๆ สอบถามได้นะครับจากทางกรรมการนะครับที่คอยต้อนรับท่านอยู่นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ด้วยความยินดีนะครับ ขอต้อนรับพี่น้อง ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติด้วยความยินดีนะครับ ที่เดินทางมาถึงยังงานของเราในวันนี้นะครับ งานมัสยิดนูรุดดีน โต๊ะหมายเลข 1 นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือของเวทีนะครับ 001 ถึง 100 อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือของเวที ฝั่งซ้ายของเวที ฝั่งขวาของเวทีหมายเลข 101 ถึง 200 นะครับ